ผมเองดูหนังเรื่องนี้ก็ดีนะครับ ก็มีผู้เสียสละ
ครับ
ทำให้ผมนั่งคิดว่าสังคมไทยได้อะไรจากการเสียสละคนเสียสละเนี่ยได้อะไร เพราะว่าอย่างว่าสุริโยไทย เสียสละ ในที่สุดอยุธยาก็แตก ในที่สุด
15 ปีครับ15 ปีหลังจากนั้น
15 ปีหลังจากนั้นก็แตก
ครับ
มีคนเสียสละเยอะแยะเลย แล้วปัจจุบันนี้ก็มีคนเสียสละในสังคมไทย คนเสียสละในสังคมไทยเนี่ยได้อะไร
ก็ได้ความเห็นใจครับ
ได้ความเห็นใจ
ครับจาก อาจจะเป็นจากคนส่วนใหญ่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงเงียบเงียบ ส่วนอาจจะถูกมองว่าเป็นคนที่ละลานจากคนกลุ่มน้อยๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าสมัยโบราณอาจจะถูกไปตัดคอ
แต่เวลาตัดคอ
ผมว่ามันเป็นคุณธรรม
เป็นคุณธรรม
ลึกๆของมนุษย์เหมือนกันเรื่องความเสียสละอะไรเนี่ยนะฮะมันซึ่งมนุษย์ก็มันก็มี
ครับ
ทั้งในส่วนเลวมันก็มีแต่ในส่วนดีมันก็มีเพียงแต่ว่าอันไหนมันออกมาให้แก่ คนไหนมากน้อยต่างกันเท่านั้น
ครับท่านมุ้ยเลยครับคิด
ผมจะมอง
ครับ
ว่าเสียสละได้อะไร
บางทีก็ได้ครับบางทีก็ไม่ได้นะครับแบบเรารู้ถึงเรื่องพระสุริโยไทยนะการเสียสละของพระองค์แต่เรื่องการเสียสละของทหารที่ค่ายกาญจนบุรีเขาชนไก่เนี่ยนะฮะ นอกจากปิ่นโตแล้วไม่มีใครพูดถึงเลย นะครับในพงศาวดารพูดถึงได้ว่าคณะกรรมการเมืองมาถามคณะกรรมการเมืองของกาญจนบุรีเท่านั้นเองแต่ในปิ่นโตพูดว่าเมืองนี้ไม่ยอม พม่าไม่ยอมพม่า หมายความว่ารบจนตัวตายกันทั้งหมดกระทั่งบูเดตะเบงชเบตี้เนี่ยสามารถจะเข้าไปแล้วก็บอกว่า คนในเมืองนี้นะฮะ รบมากเกินไปก็จับฆ่าหมดนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการเสียสละอันนี้มีจริงหรือไม่ทราบผมไม่ทราบนี่ระบุไว้
ตกลงไพร่พลนี่ก็เสียสละเยอะนะครับ
โอ้มากมายครับ
ไม่คนเสียสละเยอะครับ
ไพร่พลนี่เสียสละมหาศาลเลย
ครับ
ผมว่าไพร่พลสมัยนู้นก็คงจะไม่มีความเสียสละ ผมยังคิดต่างกันนะเพราะว่าเขาเป็นไพร่เขาถูกเกณฑ์เข้ามาเขาไม่รู้
จำเป็น
อ๋อเขาจำเป็นเขาเป็นสินเป็นสมบัติของนาย
เขาจำเป็น ครับ ครับแต่ว่าถ้านายสิ
นายสั่งให้ทำก็ต้องทำ
มีผลประโยชน์ผมมองอย่างนั้นถ้านายที่สู้จะสู้ตายหรือไม่ตายนี่เป็นเรื่องผลประโยชน์
แต่ไพร่ผลประโยชน์ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ตายอย่างเดียวอย่างนี้ไม่เสียสละเลยครับชีวิตเขาก็คือคนเหมือนกัน
ตายอย่างลูกเดียว ก็ขืนถอยมีอะไรคอยแทงข้างหลัง
ถ้าถอยถูกแทงอีก ก็เป็นผู้เสียสละมากพอสมควร
ไอ้คนแทงข้างหลังเนี่ยแหละครับมันถอยได้หรือเปล่า
ไม่หรอก
คำถามสุดท้ายครับ
ครับผมเชิญ
แม่เสียดายมีเวลามากๆก็จะสนุก คำถามสุดท้ายครับ
<laughs> ต่ออีกรายการหนึ่ง ครับ
ถ้า ท่านทั้งสามเลือกได้ อยากเป็นใคร
โห
อยากจะเป็นตัวละครตัวไหน
เจ้าเหมือนกัน
ใน สุริโยไท
เทพมนตรีอยากเป็นอีเปกมั้ง
ท่านมุ้ยอยากเป็น
<laughs> ผมนะครับผม จริงๆนะผมเหมือนกับอารักษ์ถ้าจะดูในหนังเรื่องนี้ในทุกฉากนี่จะมีอารักษ์คอยจดอยู่นะครับหน้าที่ผมคืออารักษ์ พยายามที่จะจดออกมานะครับแต่อารักษ์ของผมเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์พิเศษว่าคือว่าบางทีก็ใช้อารมณ์ของตัวเองใส่มากเข้าไปนะครับ แต่ว่าเพราะอารักษ์พวกนี้ทำให้เราได้มองเห็นว่าสมัยนู้นเป็นอย่างไรนะครับมันไม่มากแต่ก็ มันคือ ในบางทีเราไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องใช้ไอ้สิ่งที่เรามีอยู่สิ่งอันนี้อาจจะพูดถึงพระเจ้าอยู่หัวพูดถึง ของที่เขาซื้อขายกันอะไรพวกนี้มาปฏิปต่อให้มองเห็นเป็นภาพนะครับฉะนั้นถ้าเผื่อในหนังเรื่องนี้ผมอยากจะเป็นอะไรมากที่สุดก็น่าจะเป็นอารักษ์มากกว่านะฮะแต่จะไม่มีใครมองเห็นเลยนะครับ
ครับ ครับอยู่หลังฉาก
ว่า ทุกฉากนี่จะเห็นอารักษ์นั่งจด
ครับ
อยู่ทางด้านซ้ายของพระราชบัลลังก์
อาจารย์เทพมนตรีอยากเป็นใครถ้าเลือกเกิดได้ ต้องเกิดหนึ่งตัวในละครเรื่องนี้
<laughs>
สุริโยไทย
ผมว่า ผมเกิดเป็น เรือดีกว่า
เกิดเป็นเรือ
<laughs> ผมเกิดเป็นเรือที่จะนำพาหลักฐานและข้อมูลมา
ไม่ได้
ฮะ
ต้องเกิดเป็นผู้ที่มีชีวิต
มีชีวิตแล้วครับ เอ่อ
เป็นช้างสักตัว
ช้าง <laughs> เป็นช้างสูงเกินไปอาจารย์
เอาคน
เอาคนใช่ไหมครับ
ครับแวบแรกที่คิดคือใคร
ผม อืม ผมมีความคิดว่า ผมไม่ควรจะไปแทนใครในนั้นเพราะว่าทุกคนในนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สูงส่งทั้งนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ ผมก็มีวันนี้ในฐานะเป็นคนศึกษาประวัติศาสตร์ถ้าไม่มีคนเหล่านั้น หน้ากระดาษมันก็ว่าง
อาจารย์เลี่ยง อาจารย์พิเศษนะครับ
ผมไม่ใช่เลี่ยงนะฮะคือในฐานะที่อ่านประวัติศาสตร์อ่านพงศาวดารอ่านตำนานอ่านอะไรทุกอย่าง เยอะแยะ เดี๋ยวนี้อ่านพระไตรปิฎกด้วย
ลองถามใจนะครับถ้าเลือกเกิดได้แต่แล้วจะเกิดเป็นใครดี
เนื่องจากอ่านพระไตรปิฎกด้วยครับตอนนี้
ครับ
เลยยังไงไงก็ไม่ยอมเกิดเป็นใคร
เอาแต่เฉพาะช่วงในหนังสุริโยไทยของท่านมุ้ยเนี่ยที่เราดูหนังมา7รัชกาล
นึกไม่ออกว่าอยากจะเป็นอะไร คือไม่อยากจริงๆ
ไม่อยากเป็นขุนวรวงศาธิราช
ไม่อยากเป็นอะไรทั้งสิ้นอยากเป็นเดี๋ยวนี้มากกว่า <laughs> เป็นเดี๋ยวนี้
มีคนบางคนบอกอยากจะเป็นขุนวรวงศาธิราช
ไม่อยากเป็น
เพราะว่า เป็นคนที่ดูแลหออะไรนะครับ
พระหอพระ
พระ
หอพระชั้นนอก
ครับ
ก็มีคนไปหา
ครับ
หอพระชั้นในก็มีคนไปหาและอยู่ดีๆก็ได้เป็นเจ้าแผ่นดิน
ยาวเลยครับ ครับ
ถึงแม้ว่าเป็นเจ้าแผ่นดินไม่กี่วันก็ตาย
42 วัน
แต่ว่าคนเรามันก็ตายเขาบอกว่าโอ๊ยสบายที่สุดแล้วเป็นขุนวรวงศาเนี่ยอยากเป็นไหมครับ
ไม่อยาก
อยากเป็นไหมครับ
ไม่อยากเป็นครับ
ท่านมุ้ยนะครับ
ไม่ครับผมไม่คิดว่า คุณวรวงศาเนี่ย ดีเท่าไหร่นะครับผมในความรู้สึก
เป็นผู้ที่ฉกฉวยโอกาส
ก็ไม่
ในสังคมไทยก็ไม่เชิง
ไม่ เชิงครับผมว่าแกอ่อนแอ
อ่อนแอนะครับ
คิดแก
ครับแหมวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับทั้งสามท่านครับ
ครับครับอาจารย์ครับ
ท่านผู้ชมครับผมเสียดายเหลือเกินขอคิดด้วยคนมีเวลาเท่านี้เองครับ สวัสดีครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย การบินไทย น้ำมันบางจาก เครือโรงแรมอิมพีเรียล